สวัสดีครับ มาพบพ้อกันนะครับมื้อนี้บ่ได้เข้าดงเข้าป่าเนาะ คู่หมานชาแนลมื้อนี้ บ่ได้ไป หาเห็ดครับไป ไถนาครับไถนาสิบ้านเขาหน้าปังหรือหน้าแดงนะครับเนาะ ก็ บ่ได้ไปก็ขึ้นฮอดพี่น้องก็ได้มาเฮ็ดคลิป ต้มเป็ดปลาไหลพี่น้อง ต้มเป็ดปลาไหลมื้อนี้ สินำเสนอพี่น้องโอ้ยนี่ปลาไหล มา ไอ้ FC เซียวเพื่อนเซียวนะครับ เอามาฝากเมื่อคืนนี่ โอ้ยขอบบุญขอบคุณหลายๆเลยเซียวเอ้ย พูดนะพี่น้องอู้ คักเลยพี่น้องเลย ปลาไหล ขออนุญาตใส่มือเนาะพี่น้องเนาะ มาเด้อพี่น้องเด้อมาพี่น้องมา ข้าวเหนียวหนึ่งฮ้อนๆใหม่ๆ กล้องบักใหญ่เด้อพี่น้องพุ่นน่ะ ฮ้อนๆ เอาไปนี่เนาะพี่น้องเนาะ มาพี่น้องมา เอาบัก ใหญ่นี่นะก่อน โอ้ยพี่น้องโอ้ดียังดีๆอยู่พี่น้อง บีใส่แก้วแล้วพี่น้องเนาะ โอ้คักแล้วพี่น้องเลย มาพี่น้องมา ฮ้อนพี่น้องฮ้อน ประมาณ เกือบ2 โลนะพี่น้อง เสี่ยว เพิ่นมา แต่เกี่ยวเขา เพิ่นโทรมาเมื่อคืน เพื่อนเฮ็ดหยังว่าซั่น ก็ได้แบบ อยู่บ้านซื่อๆบ่ะ เพิ่นว่า มาเอาเอียนอับปลาไหลว่า เอามาฝากเสี่ยว ก็เลยไปหาเสี่ยวนะครับ เสี่ยวก็ดีครับยังคืนหอดคือเตืองกันอยู่เนาะเสี่ยวเนาะ โอ้แซ่บหลาย แจ่วกับขมไหมพี่น้อง กำลังสิบานเขาหน้าข้างๆเพิ่นเขียวเบิดอะพี่น้องอะ เพิ่นบานก่อน เพิ่นอยู่บ้าน ทางนี้ติดภารกิจ บ่ได้เฮ็ด พร้อมเพิ่นนะพี่น้อง โอ้ คักหลายพี่น้อง อู้ย มาพี่น้องมา รสชาติน้ำเข้มข้นพี่น้อง บ่ได้เฮ็ดให้พี่น้องเบิ่ง เปล่า เอาง่วงมาตะลำ ขึ้นมาก็จัดการเลย ลูกพลอยดีพี่น้อง มันตัวใหญ่มันสิแข็งมันบ่แข็งเลยพี่น้อง เชื่อว่าซื้อมา เขาใส่บางร้านไหนมา สุดยอดเลยพี่น้อง กินผู้เดียวแซ่บบ่น้อวะ ลองเบิ่งกับของมักเนาะพี่น้องเนาะ เป็นหยังสิบ่แซ่บเนาะ เอาคำบักใหญ่เนาะพี่น้องเนาะ สมุนไพรเด้อพี่น้อง สมุนไพร โอ้มันดีพี่น้องมัน เป็นยำนะมันเหมือนกันเนาะ แก้วนี่เฮ็ดแก้วขมเลยพี่น้องเอาบีมันใส่ พี่น้อง มา โอ้ ฝูงบินตำบ่าวเท่ากับ ขออนุญาตบาดพาดพิงเพิ่นเด้อ ฝูงบินตำหลายหลายคือกันกับทั้งเพิ่นคือ น้ำไม่พอบ่ลูก
ครับ
ไปกินแบบบ้านๆเฮาก็แซ่บคือกันพี่น้อง เดี๋ยวมันมีโอกาสก็บ่ได้ไปเก็บเห็ดเนาะพี่น้องเนาะ เรื่อง สิหลามนะพี่น้องเอาแต่บั้งไม้ไผ่ โอ้ตอนนั้น สุดยอด เคยได้กิน ตั้งแต่ ต่อพ่อเพิ่นยัง เพิ่นเฮ็ดให้กินเดี๋ยวนี้ยังคิดฮอดคิดเห็น เดี๋ยวนี้เราก็บ่อยู่แล้วพี่น้อง มันแซ่บ ของบ่ได้กินโดนนี่แซ่บได้พี่น้อง นี่แป้วเพิ่นก็จมอยากไปเก็บเห็ด บ่ได้ไปติแล้วเนาะพี่น้องเนาะ ยาก ลูกก็บ่มีไผเอา โอ้ยเบิดบ่เนาะพี่น้องเลย รสชาติน้ำเข้มข้นดีแล้ว อยู่นำไฮ่นำนาพี่น้อง บรรยากาศบ้านๆ เฮา อยู่ก็กินแบบบ้านๆ บ้านนอกเฮา ของแซ่บมีหลายเนาะพี่น้อง โอ้ หนังท้องเหลืองๆ พี่น้อง สุดยอดเลยนี่ พี่น้อง บ่เบิดเด้อพี่น้อง โอ้ แซ่บหลาย ครับ ก็บ่มีหยังหลาย คันมักก็อย่าลืมกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ให้เด้อครับ คู่หมานชาแนล น้องใหม่ เฮ็ดคลิปยังบ่ทันเก่งดอกครับ ยังอยากเฮ็ดนำเพิ่น เฮ็ดไปเรื่อยๆ คันมียังให้กำลังใจกันอยู่เนาะครับเนาะ ก็ค่อยเฮ็ดค่อยย่างไปนี่ล่ะพี่น้อง ครับ ก็บ่มีหยังหลาย เอาไว้คลิปหน้า บัดหาได้ไปหาเห็ด พาพี่น้องเข้าป่าเนาะพี่น้องเนาะ สำหรับมื้อนี้ สวัสดีครับ